ระบบบำบัดน้ำเสียแบบบ่อปรับเสถียร เป็นระบบบำบัดน้ำเสียที่อาศัยธรรมชาติในการบำบัดสารอินทรีย์ในน้ำเสีย ซึ่งแบ่งตามลักษณะการทำงานได้ 3 รูปแบบคือ บ่อแอนแอโรบิก บ่อแฟคัลเททีฟ บ่อแอโรบิก และหากมีบ่อหลายบ่อต่อเนื่องกัน บ่อสุดท้ายจะเป็นหน้าที่ของบ่อบ่ม เพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำทิ้งก่อนระบายออกสู่สิ่งแวดล้อม บ่อแอนแอโรบิก เป็นระบบที่ใช้กำจัดสารอินทรีย์ที่มีความเข้มข้นสูง โดยไม่ต้องการออกซิเจน บ่อนี้จะถูกออกแบบให้มีอัตรารับสารอินทรีย์สูงมาก จนสาหร่ายและการเติมออกซิเจนที่ผิวหน้าไม่สามารถผลิตและป้อนออกซิเจนได้ทัน ทำให้เกิดสภาวะไร้ออกซิเจนและละลายน้ำภายในบ่อ จึงเหมาะกับน้ำเสียที่มีสารอินทรีย์และปริมาณของแข็งสูง บ่อแฟคัลเททีฟ เป็นบ่อที่นิยมใช้กันมากที่สุด ภายในบ่อมีลักษณะการทำงานแบ่งเป็นสองส่วนคือ ส่วนบนของบ่อเป็นแบบแอโรบิก ได้รับออกซิเจนจากการถ่ายเทอากาศที่บริเวณผิวน้ำ และจากการสังเคราะห์แสงของสาหร่าย ส่วนล่างของบ่ออยู่ในสภาวะแอนแอโรบิก บ่อฟัคเททีฟนี้โดยปกติจะได้รับน้ำเสียจากที่ผ่านการบำบัดขั้นต้นมาก่อน บ่อแอโรบิก เป็นบ่อที่มีแบคทีเรียและสาหร่ายแข็งลอยอยู่ เป็นบ่อที่มีความลึกไม่มากนักเพื่อให้ออกซิเจนกระจายได้ทั่วทั้งบ่อ และมีสภาพเป็นแอโรบิกตลอดความลึก โดยอาศัยออกซิเจนจากการสังเคราะห์แสงของสาหร่าย บ่อบ่ม มีลักษณะเป็นแอโรบิกทั้งบ่อ จึงมีความลึกไม่มากและแสงส่องถึงก้นบ่อ ใช้รองรับน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดแล้ว เพื่อฟอกน้ำทิ้งให้มีคุณภาพน้ำเสียดีขึ้น และอาศัยแสงแดดทำลายเชื้อโรคและจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนมากับน้ำทิ้งก่อนระบายออกสู่สิ่งแวดล้อม ตัวอย่างการออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียแบบบ่อปรับเสถียร หน่วยบำบัด เกณฑ์การออกแบบ พารามิเตอร์ และค่าที่ใช้ในการออกแบบ มีดังนี้นะคะ ข้อดี ระบบบ่อปรับเสถียรสามารถบำบัดน้ำเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียจากชุมชน โรงงานอุตสาหกรรมบางประเภท เช่น โรงงานผลิตอาหาร หรือน้ำเสียจากเกษตรกรรม เช่น น้ำเสียจากการเลี้ยงสุกร เป็นต้น การเดินระบบก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อน ดูแลง่าย ทน ข้อเสียคือ ระบบบ่อปรับเสถียรต้องการพื้นที่ในการก่อสร้างมาก ในกรณีที่ใช้บ่อแอนแอโรบิก อาจเกิดกลิ่นเหม็นได้ หากการออกแบบหรือควบคุมไม่ดี นอกจากนี้มีน้ำทิ้งอาจมีปัญหาสาหร่ายปะปนอยู่มาก โดยเฉพาะจากบ่อแอโร